รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีซินเจ้าค่ะเรายังอยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามสุดยอดของความอร่อย ต้นตำรับแท้ๆจากเวียดนามใต้นะคะ ก็คือร้านอาหาร Saigon เรซิพีอยู่ที่สุขุมวิท 49 นั่นเอง ยังอยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยอดีตนางแบบชื่อดังจากเวียดนามคุณตินค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขนมเวียดนามของว่างหรือว่าของทานหลังมื้อหนักๆเนี่ยคนเวียดนามเขาทานอะไรกันบ้าง
ค่ะ มีบัวลอย
บัวลอยคนเวียดนามชอบทานบัวลอยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะบัวลอยนี้ด้านในมีถั่วเขียวค่ะถั่วเขียวไม่มีเปลือกแล้วก็มีต้นหอมนิดนึงด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อมีต้นหอมด้วย
นี่ก็เป็นชิ้นใหญ่นะคะเป็นชิ้นใหญ่เหมือนแบบ
ค่ะเป็นลูกก้อนก้อนใหญ่ๆเลย
เป็นก้อนใหญ่นี้
วู้
ค่ะอันนี้ก็
อ่า ขออนุญาตอันนี้ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กด้านในมีถั่วลิสง
นี่เหรอคะ
ค่ะ น้ำนี้ก็มีน้ำตาลด้วยค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ไม่ใช่น้ำเค็มเท่านั้นมีงาด้วยค่ะ
อืมเหมือนไข่หงส์อ่ะ เหมือนไข่หงส์ไทยแต่ว่าไปใส่อยู่ในน้ำขิง ที่มีแป้งผสมเหมือนสาคูอุ้ยหลายอย่างจัง
แล้วก็วันนี้มีพิเศษ
เอ้ยกาแฟน่ารักจังเลย
ค่ะ อันนี้กาแฟที่ฉันถือจากเวียดนามนะคะ
เม็ดกาแฟเนี่ยเอามาจากเวียดนามอ๋อคิดว่าถ้วยกาแฟด้วย
ค่ะ เป็นเม็ดเลยค่ะ
อ๋อเป็นเม็ด
ค่ะอันนี้ก็จากเวียดนามด้วยค่ะ
อ่า
เวลาเราทำนะคะอันนี้นะคะ น้ำลงทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อคือเทน้ำร้อนลงไปข้างบนนี้
ค่ะ เราก็เปิดฝานี้
อูร้อน
เราก็ใส่ ในนี้
อ๋ออ๋อตายตายอย่างนี้เหรออ๋อ
ค่ะเพราะว่าเห็นลูกค้าบางคนไม่รู้เขาก็ใส่ที่จาน
อ๋อ
ค่ะ
ใส่คืนมาที่ฝา
ค่ะ ค่ะใส่ที่ฝา
อ๋อก็คือว่าเอาน้ำใส่ไปแล้วก็มันก็จะค่อยๆไหลแบบฝาค่อยๆเลื่อนปิดไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะคน
ข้างล่างคือ
เป็นนมข้น
นมข้นอื
นมข้น
ม อืมกาแฟหอมมาก
ค่ะ
กาแฟหอมมาก อืม
อันนี้เป็น
หอมค่ะกาแฟ
เมนูใหม่ค่ะยังไม่มีในเมนู เป็น บอเบี้ยทอดใส่กุ้ย
ปอบเอง ใส่กล้วย
จริงๆก็ดิฉันก็ ยังไม่รู้ว่าทานยังไงแต่ว่าใหม่มากเลยมาใหม่มาก
<laughs> โอ้งั้นเรามาทานด้วยกันละกันทานเอง
แล้วก็ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะไม่ตาย
เอาได้ <laughs> ไม่ตาย น่ารักจริงๆ ตายยังไงยังไม่ตาย <laughs> สมกับเป็นนักแสดงมาก่อนเลย <laughs> สมกับเป็นนักแสดงมากเลยเนี่ยแม่น่ารักจริงนี่มาคุณไม่รู้คุณจะได้เจออย่างนี้หรือเปล่านะคุณตินเนี่ยที่ร้าน Saigon เรซิพี
โอเคไหมคะ
งองหลำ จำได้งองหลำ หรืององว่า เระงอง
โอ้ เก่งจังเลย
สามคำจำได้สามคำละ โอเคมีครูดีมีครูดีอร่อยมากใครอยากชิมเมนูอื่นๆที่เป็นทั้งขนมและของคาวที่ร้าน
ค่ะ
Saigon เรซิพีได้ของเวียดนามแท้ๆหลายๆร้านไม่ใช่แท้ๆต้องมาที่ร้านนี้แล้วเจอกับสาวเวียดนามแท้ๆสาวสวยมากคุณตินวันนี้ขอบคุณมากๆใครอยากมาหาคุณตินมาเลยนะคะสุขุมวิท 49 ตรงข้ามวิลล่ามาร์เก็ตนี่โครงการพิมาน 49 กับร้าน Saigon เรซิพีอยู่ฝั่งซ้ายมือเข้ามาบรรยากาศเวียดนามของนี่คุณตินขนมาจากเวียดนามหมดเลยนะคะขอบคุณคุณตินนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาสำหรับครัวอาเซียนแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยอด ครัวอาเซียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด CP
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ
แม่ศรีเรือนค่ะ
แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนเนี้ยแม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก CP
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ
หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ CP CP เติมชีวิตที่ดี